Seconds remaining.
Support หลักเดี๋ยวเรา hard sup ไปเลยเฮียนีโคโฟส เรียกเลยอ่ะ ไม่ดูเลยอ่ะ
ผมไม่แข่งผมเป็น support
เราเลือกเนโคโฟสเหรอหรือว่าlion ดี
วิโก้อะไรออนไมขอร้องอย่างเลยโพสต์สภาพให้เราเห็นเถอะวิโก้
ทำไมอ่ะ
เราไม่เชื่อใจนายไง
กูเลือกlion ให้ก็ได้แต่กูจะโชว์ศักยภาพล้าทุกตัวให้ดู
เออถ้าตายนี้นายแบบ godlike ได้นะเราจะให้นายเล่นนีโคโฟสเลยอะไรวะ
ฮะไม่เกี่ยวกันเลย
ก็แค่ godlike อีกคนหรือได้ทำไม่ได้วิโก้
ท้ากูเหรอ
มาช่วยมันช่วยมากมันปัก
นอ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 
Radiant's courier has been killed.
สวย
Your middle tower is under attack.
เอ้นักตบเคอเรีย
Radiant's courier has been killed.
คือมึงจะไอ้นั่นเฉลี่ยกันเนี่ย
เราตายอ๋อ อ๋อตายคู่เลย <laughs> ตบเกือบ
เอาโดนอะไรอะโดนอะไรอะ
ตบมัวแต่ตบเคอเรียตายคู่เลย
เอ๊ะไม่ดูหน้าดูหลังอะเราอะ ตอนนี้พวกมันไม่มีมานาที่จะตอดฉันได้อย่างงั้น
ตาย
กระจอกจริงๆเลย
เสียงชั่วร้ายนั่นอะไรกัน
วีเฟอร์จะตายแล้วเฮียคงไม่ชั่วร้ายพอทำไมเรากระตุกอย่างนี้อะ
นาย นายเป็นใครกันแน่น่ะ ก็ไม่รู้
เราแชมเปี้ยนที่ปลอมตัวมานะ กูกระตุกมากกูรู้ได้แค่เนี้ย
นายใครกันแน่น่ะวีโก้สูงเอ้ยวีโก้สูงวีโก้ซัง
มันเริ่มจะเป็นเหมือนหนังญี่ปุ่นแล้วคุณเป็นใครกันแน่วิโก้ซัง หนังญี่ปุ่นน้ำเน่า แย่งจริง
ตกใจ ว่าอยู่กลางก็ใครเปิดติ
อ่ะเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
ทำไม
มามาถอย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  คุย โห
วีโก้มีอันติไหม
ไม่มีไม่มี
Your top tower is under attack.
สวย ถอยก่อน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 
โอเคมีคนมา เรามี regen ไม่ต้องห่วงเรามี regen อยู่
Your bottom tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ไอ้เหี้ยปักนี่ไปทุกที่เลย
อยู่บนยังคิดว่าไง ปางนี้น่ารำคาญเกินไปละ
Bottom tower is under attack.
bottom อ่ะต้องไปล่างใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยงาม
โคตรแค้นนะเหี้ย มันดีบอร์ดกูนี่หว่าเพิ่งเห็น
เนี่ย pro player นะพี่โก้ pro player เขาเล่นกันอย่างนี้
ได้รัดละเอ้ยเอ้ย เชื่อว่ามันขึ้นมาปะ
มันขึ้นมามันกำลังขึ้นมา เอาปังหน้าก่อนเอาปังหน้าก่อนต้องเอาปังหน้าก่อนเล็งปังหน้าก่อนเลย สวยมากสวยมากสวยมาก
อันนี้อะไรเนี่ย
ไปก็ไป สวยสุดๆเรารัดได้ด้วย
สวยสวยสวย
เฮ้ยเอาว่ะ มาว่ะ god mode แล้วว่ะแบบเอาจัดจัดเอาจัดจัด
กลางเอากลางยังไงเนี่ย
เอากลางเอากลาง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 
โอ้ย ระยะไล่ฉันฉวยมากเลยแหละฉันชอบระยะไล่มากเลยนะ Santa I got orchid bitch เข้ามาดิเหี้ย
เดี๋ยวเราได้ไฟหนึ่งเดี๋ยวเราเอาเลย
ให้เรา orchid ใครให้เรา
วิ
orchid ใคร
ออชิดปักออชิดปักปักก็มี skill ทำที่ทำได้หรอก สวยมาก พี่ก็วอนหน่อยพี่ก็
ไม่มีไม่มี
สวยงามสุดสวยงามสุด
เดี๋ยวนะไอ มาเล่นสายปืนกลนี่ไหวเออะ
ไป
เอา ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยอะไรนี่
ไม่ตายด้วย ละมีละมี
รอแป๊บเดียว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 
มีออคิดมีออคิดมีออคิด แป๊บเดียวเดี๋ยวมึงหัวแตกแน่
หลบก็หลบหลบหลบ
อะ นี่ไงสัตว์กูมี
สวยงามสุด
ขอมานาเถอะขอมานา มานากูพาลาดินสอนให้
ๆเฮ้ย เดี๋ยวนะเราคิดก่อนเราต้องกดเอาร้านใส่มัน อีสานก็จะไปวิ่ง Pro player pro player
สวัสดี
อันนี้เราต้องกดไม่เราต้องกด
นายต้องช่วยตัวเองแล้ว นายต้องช่วยตัวเองแล้วไม่มีใครอยู่
เอาละใส่มัน เราต้องกดเอาละใส่มันไม่งั้นมันจะดีมคอยเรา
ไหน
จากนั้นเราต้อง ดีมคอยเสร็จเราต้องเดินหลบพออย่างนั้นเราจะทอสรถถังไปหาปักเพื่อซัดอีก0.1 วิแล้วจากนั้น <laughs> วิพอดีโอเค
สตาร์เลย สุดท้ายก็ไม่ได้โดนปังหน้าฆ่าตายเหี้ย เจอเพื่อนเราเจอ Santa Santa
หาบล็อกหน้าก่อนได้ไหม หาซับก่อน
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรา
กูถอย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 สวยมากสวยมากสวยมาก เดี๋ยวเราเก็บบ้านให้เดี๋ยวเราเก็บบ้านให้เราก่อนเราก่อนเราก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ Santa Santa ช่วยเพื่อน Santa แพ้ไฟเนี่ย เพี้ยมันชนะไฟว่ะไม่ดีเลย
สวยมากสวยมากสวยเดี๋ยวรอบล็อกหน้าก่อนดีกว่า
ไฟเหรอไฟเหรอจะไหวเหรอ
ไฟเลยไฟเลยไฟเลย ปักหน้ามาแล้วปักหน้ามาแล้วปักหน้ามาแล้วปักหน้าโผล่เลยแล้วปักหน้าโผล่แล้วปักหน้าโผล่แล้ว
Has fallen.
คิดเค่
The enemy's middle
ขอสองวิขอสองวิขอสองวิ
barracks has fallen.
ทำไม
เชี่ย
นายหายตัวนายหายตัวอยู่อะเราไอ้นี่ไม่ได้อะ Santa
ใช่เหรอ
ใช่มันหายตัวมันไอ้มันขึ้นกากบาทตรงไอ้นั่นเราอะลูกศรเราอะ
โอเคตีบอมเลยปักหน้ามันไม่มีดาเมจได้พอถึงจะตัว
The enemy's bottom barracks has fallen.
สวย
นี่เต้นเต้น
เดี๋ยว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 มึงจะอะไรขนาดนั้น
สวยวู้
เฮ้ย โอ้
ตาต้าดูใครจะได้ MVP แล้วว่าเพื่อนเราได้ MVP
อาจจะใช่แต่เราว่าน่าจะเป็น ฟีเวอร์นะ หรืออาจจะเราก็ได้
เข้าข้างตัวเอง
ใช่เพราะเราเก่งมากเก่งเก่งสุด
นายดูแหกตาแหกตูดดูให้ดี นอ นอ
ใครได้
ดูเอาเองแล้วกัน
อืม อืม เอาอะ
เทพเจ้าแห่งการร้ายมันได้ทุกตายแล้วเว้ย
ขี้ร้านก็ขี้ร้านไปอย่างนั้นเลย